สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ครูจะสอนพวกเราในเรื่องของการคูณทศนิยมกับจำนวนนับค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการเรียนในเรื่องการที่เรานำเศษส่วนเข้ามาช่วยในการคูณทศนิยมเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ในการนำเศษส่วนเข้ามาช่วยนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนทศนิยมจากโจทย์ให้เป็นเศษส่วนก่อนแล้วค่อยหาผลคูณ เมื่อเราได้ผลคูณเสร็จเรียบร้อยเราก็จะย้อนกลับมาทำให้เป็นทศนิยมเหมือนเดิม ฟังแบบนี้อาจจะยังไม่เข้าใจมาลองดูกันเลยค่ะ วิธีทำค่ะ 7.1 คูณ 8 7.1 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง สามารถเขียนให้เป็นเศษส่วนได้เป็นเศษ 71 ส่วน 10 เศษ 71 ส่วน 10 คูณ 8 เขียนใหม่นั่นแสดงว่าเราก็จะได้ 71 คูณ 8 ส่วนด้วย 10 นำ 71 คูณ 8 ได้เลย 71 คูณ 8 ได้ 568 ส่วนด้วย 10 เห็นไหมคะว่าตัวส่วนเป็น 10 เราสามารถย้อนกลับมาเขียนเป็นทศนิยมได้เหมือนเดิมแล้ว ก็จะได้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งได้เป็น 56.8 เราก็ตอบได้เลยค่ะ ตอบ 56.8 เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างคะ ไปดูตัวอย่างข้อที่ 2 ต่อเลยค่ะ ข้อที่ 2 ทำเหมือนเดิมค่ะ วิธีทำ เปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อน 0.55 คูณ 4 เนื่องจาก 0.55 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น 55 ส่วน 100 คูณกับ 4 เขียนใหม่เป็น 55 คูณ 4 ส่วนด้วย 100 เอา 55 คูณ 4 ได้เลย 55 คูณ 4 ได้เป็น 220 ส่วนด้วย 100 ตัวส่วนเป็น 100 เราก็สามารถเขียนเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ ได้เท่ากับ 2.20 หรือ 2.2 0 ที่อยู่ด้านหลังไม่เขียนก็ได้นะคะ ก็จะเหลือแค่ 2.2 ก็ตอบได้เลย ตอบ 2 คำตอบหรือตอบคำตอบเดียวก็ได้ 2.20 หรือ 2.2 ก็มีค่าเท่ากันค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ทำเหมือนเดิม เปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อนนะคะ 100 คูณกับ 0.392 เขียน 100 คูณกับเศษส่วน 0.392 เขียนเป็นทศนิยมในโจทย์เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตัวส่วนก็ต้องเป็น 1,000 เราก็จะได้เป็น 392 ส่วนด้วย 1,000 เขียนใหม่ได้เป็น 100 คูณกับ 392 ส่วนด้วย 1,000 เอา 100 คูณกับ 392 เลยนะคะ เราก็จะได้เป็น 39,200 ส่วนด้วย 1,000 ย้อนกลับมาทำเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะว่าตัวส่วนของเราเป็น 1,000 ใช่ไหมคะ 3 ตำแหน่งก็จะได้เป็น 39.200 หรือ 39.2 นั่นเองค่ะ ก็ตอบได้เลย 39.200 หรือ 39.2 เรียบร้อยค่ะ ตัวอย่างต่อมา วิธีทำ 20 คูณกับ 0.009 นำ 20 นะคะ ไปคูณกับ 0.009 เนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก่อน เนื่องจากเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ตัวส่วนต้องเป็น 1,000 ข้อนี้ก็จะได้เป็นเศษ 9 ส่วน 1,000 เขียนใหม่ได้เป็น 20 คูณ 9 ส่วนด้วย 1,000 20 คูณ 9 ได้ 180 ส่วนด้วย 1,000 ตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ เพราะตัวส่วนเป็น 1,000 ก็ต้องตอบเป็น 3 ตำแหน่ง ก็จะได้เป็น 0.180 เห็นไหมคะ มีตัวเลขหลังจุด 3 ตัว หรือได้เป็น 0.18 นั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ตอบ 0.180 หรือ 0.18 เพราะมีค่าเท่ากันนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาที่ครูได้อธิบายไปข้างต้น ถ้าหากว่าไม่เข้าใจลองย้อนคลิปกลับไปดู หรือใครไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมได้ ก็สามารถไปย้อนดูคลิปที่คุณครูได้อธิบายในเรื่องของการเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วน เปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมได้นะคะ หลักๆแล้วถ้าตัวส่วนเป็น 10 ก็คือเปลี่ยนเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ส่วนเป็น 100 ให้เปลี่ยนเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ถ้าส่วนเป็น 1,000 ให้เปลี่ยนเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูซ้ำไปซ้ำมาได้นะ แล้วก็ทบทวนเนื้อหาในหนังสือเพิ่มเติมได้อีกนะ แล้วก็ให้ทำแบบฝึกหัดในหน้า 72 และหน้า 73 สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ